ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับปลายปี หกหก แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้คือนาปังนะครับเขากขสิบห้านะครับใส่โซลาร์เซลล์นะครับพี่น้องในการจ่ายน้ำเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องพื้นที่ข้างๆนั้นเป็นพื้นที่แห้งแล้งเด้ครับพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดนาเนาะเฮ็ดมาทุกๆปีครับพี่น้องครับ ปีนี้กะเฮ็ดคือเก่าเนาะครับส่วนหนึ่งก็ได้ฟางไว้แต่ให้งัวฟางก็แห้งแพงขึ้นทุกๆปี ราคาปุ๋ยนะครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องพอรับได้บ่ปีนี้ราคาปุ๋ยก็ขึ้นมาในช่วงหน้าแล้งเนาะครับพี่น้องครับ บ่เคยเป็นไปก็ได้เห็นเนาะครับเนาะบาดนี้เอาพี่น้องครับ พี่น้องถามหาท็อปวันหลายคนพี่มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีเสียวท็อปวันมาอ่านให้พี่น้องฟังก่อนนะครับยี่สิบสาม ห้า ยี่สิบสาม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สิบสอง หก สามสิบ หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทครับ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้าร้อยครับ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หนึ่งพัน สองร้อยบาทนะครับนี่นี่เป็นราคาเลยได้ครับพี่น้องท็อปวันนี่มันจะมีแม่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ สูตรหลักๆครับสี่สิบหก สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์นะครับแปดร้อยแปดสิบนะครับสิบหก แปดแปดนะครับแปดร้อยสามสิบ ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับพี่น้องสิบห้า สิบห้า สิบห้า หนึ่งพันห้าสิบ ยี่สิบสอง ห้าสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยนะครับสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยครับพี่น้องครับท็อปวันเด้อครับเอาขึ้นก่อนหมู่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับยารามิราครับพี่น้องครับเกษตรกรชาวสวนยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ สิบห้า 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 หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ สิบหก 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 หนึ่งพันห้าร้อยครับพี่น้องยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ ยี่สิบสาม แปดแปด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบนะครับแพงปานใดพี่น้องเฮาก็มักปุ๋ยดีมีคุณภาพเนาะครับเพิ่นว่ามงกุฎสี่สิบ ศูนย์ศูนย์ครับแปดร้อยเก้าสิบ สิบแปด แปดแปดนะครับแปดร้อยเก้าสิบ สิบห้า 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 หนึ่งพันห้าสิบบาท สิบห้า เจ็ดสิบแปด หนึ่งพันยี่สิบบาทนะครับพี่น้องก็เลือกใส่ได้เด้อครับมงกุฎก็มีเนาะครับพี่น้องครับ ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นปุ๋ยรถเก๋งครับสี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ แปดร้อยหกสิบครับยี่สิบ สามสาม เจ็ดร้อยแปดสิบ สิบห้า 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 หนึ่งพันห้าสิบบาทครับ สิบห้า สี่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดสิบบาท สิบสอง ห้า สามสิบห้านะครับพี่น้อง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ยี่สิบสอง หก ยี่สิบสอง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องครับแล้วก็ระเบิดหักสอง สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องสำหรับระเบิดหักกระต่ายเบื้องบาทนี่ครับพี่น้องปุ๋ยตายกระต่ายสี่หกศูนย์ศูนย์เก้าร้อยครับ สิบหก สิบหก แปดพันยี่สิบบาทครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เก้าร้อยยี่สิบ สิบ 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 หกร้อยแปดสิบ สิบห้า หนึ่งพันสี่สิบบาท สิบหก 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 หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับตากระต่ายพี่น้องก็ใส่หลายได้ครับแต่ว่ายูเรียรู้สึกว่าสิเก้าร้อยเด้อครับพี่น้องสำหรับตากระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ สิบห้ากับพันสี่สิบบาทพอซื้อพอหาได้ไว้ก็ซื้อเนาะครับนกปากแห้งสี่สิบศูนย์ศูนย์นี่แปดร้อยสี่สิบนะครับสามารถว่านเขาได้เด้อครับพี่น้องครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แปดร้อยเก้าสิบ สิบสี่ สามสี่ หกร้อยเจ็ดสิบ สิบหก แปดแปด แปดร้อยสามสิบ ยี่สิบ แปดแปด แปดร้อยห้าสิบครับ สิบแปด ยี่สิบ ศูนย์ เก้าร้อยสิบบาทครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า พันยี่สิบบาทสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ พันเก้าสิบ สิบเก้า สี่ หก เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับปากห่างพี่น้องบ้านเฮาภาคอีสานก็ใส่กันได้เนาะครับพี่น้องครับยูเรียก็ถือกว่าตากระต่ายสิบบาทเนาะครับพี่น้องครับ ต่อไปเป็นปุ๋ยทิพย์ครับพี่น้องสิบหก แปดแปด แปดร้อยสามสิบ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดนะครับพันหนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบ สิบ เอ็ดหานะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ สิบห้า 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 พันสี่สิบบาทยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด พันหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้า พันสองร้อยเจ็ดสิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบ พันยี่สิบบาทสิบหก สิบหก สิบหก หนึ่งพันสามร้อยบาทครับพี่น้องครับเอามาหว่านเด้อครับพี่น้องครับหน้าแล้งก็ต้องการรถเกษตรครับพี่น้องสิบหก แปดแปด เจ็ดร้อยเก้าสิบ สิบหก สิบหก แปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทสิบห้า สิบห้า สิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสร้างนะครับยี่สิบสาม สามสาม พันสามร้อย สามสาม สามศูนย์ พันสามร้อย สามสิบบาทครับพี่น้องครับนี่ก็เป็น ปุ๋ยที่พี่น้องเอาไปใส่ในสวนมันเนาะสำหรับปุ๋ยสร้างเนาะครับพี่น้องเนาะ ระเบิดหัวระเบิดหากนะครับพี่น้องเพิ่นว่า หัวงัวขั้นไถครับพี่น้องสิบแปด สี่ห้า แปดร้อยห้าสิบ สิบหก แปดแปดนะครับแปดร้อยหกสิบ สิบแปด สิบสอง หก พันสี่ร้อยสามสิบ สิบหก สิบหก แปด หนึ่งพันบาทครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เก้าร้อยสามสิบ สิบห้า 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 พันยี่สิบบาทนะครับพันสี่สิบบาทครับ อ่าก็เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรหูจักมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับหัวงัวขั้นไถเพิ่นว่าครับพี่น้องครับใส่ดี มงกุฎครับพี่น้องสี่สิบ ศูนย์ศูนย์ แปดร้อย เก้าสิบ สิบแปด แปดแปด แปดร้อยเก้าสิบคือกันสิบห้า หนึ่งพันห้าสิบบาทสิบห้า เจ็ด สิบแปดนะครับหนึ่งพันยี่สิบบาทนะครับสำหรับปุ๋ยมงกุฎก็เป็นปุ๋ย อ่าน้องใหม่ที่มาแห้งอีก ยี่ห้อหนึ่งเนาะครับพี่น้องครับราคาปุ๋ยก็ใกล้เคียงกันครับบอกง่ายๆซะก็สิถูกแพงกว่ากันแค่สิบบาทยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่คือราคาปุ๋ยของของเฮาเนาะ สำหรับกรกฎมีผู้ใดหูจักกันบ่ครับพี่น้องเพิ่นมีมาดนนะได้สิบแปด สี่ศูนย์ แปดร้อยห้าสิบ ยี่สิบเอ็ด สี่สี่ เก้าร้อยเก้าสิบนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า พันสามร้อยหกสิบ สิบสาม ห้า สามสิบแปด พันสี่ร้อย แปดสิบบาทครับพี่น้องครับ ผู้ใดเคยใส่เนาะครับปุ๋ยกรกฎแต่ว่าเพิ่นก็ขายดีอยู่เพิ่นว่าอยู่ทางร้านเพิ่นเนาะขายมานี่ค่อนข้างจะหลายปีนี่ก็เป็นราคาปุ๋ยครับส่วนขี้ไก่ตอนนี้นะครับขึ้นไปฮอดสามสิบถึงสามสิบห้าบาทสำหรับขี้ไก่ที่เป็นขี้ไก่ไข่เนาะครับขี้ไก่ฟาร์มที่เป็น ฟาร์มไก่เนื้อครับพี่น้องครับขี้ไก่ขี้แกบเพิ่นเอิ้นนะครับก็สิอยู่ที่สามสิบบาทเนาะครับพี่น้องครับนี่เป็นราคานะครับต้นทุนที่เกษตรกรสิรับนะครับแต่ว่าคาดการณ์ไว้ว่าปีนี้ข้าวนาปังสิพุ่งเด้อครับพี่น้องครับจากการคาดการณ์เนาะครับเพราะว่าตอนนี้มีประเทศที่เพิ่นสั่งข้าวของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากผู้ที่เพิ่นสั่งอยู่แล้วนะครับอินโดนีเซียก็สั่งเพิ่มอีกนะครับเป็นสองล้านตันพุ่นเด้อครับพี่น้องครับโดยส่วนหนึ่งนะครับเอาไปแล้วหนึ่งล้านตันเหลืออีกหนึ่งล้านตันอานิสงส์นั่นสิตกมายังคนที่ปลูกข้าวนาปังครับพี่น้องเพราะว่าข้าวนาปีตอนนี้โรงสีก็เก็บเบิดแล้วเนาะข้าวราคาข้าวก็เริ่มฉุดขึ้นนะครับข้าวแห้งแต่ที่สิบห้า สิบห้าบาทกว่าก็มีเนาะครับเนาะนี่เป็นสถานการณ์เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่าวศักดิ์ศรีก็รายงานราคาปุ๋ยและก็ราคาข้าวให้พ่อแม่พี่น้องนำนะครับผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งนะครับการปลูกข้าวนาปรังทางอุบลราชธานีซึ่งเพิ่นใส่พันธุ์ข้าวกขสิบห้านะครับเป็นหลักนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับพิกัดของบ่าวศักดิ์ศรีนี่อยู่ที่ตำบลบ้านแขมนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีหม่องเบิ่งงานพาพี่น้องขี่รถเลาะได้เบิดมื้อพุ่นล่ะครับพี่น้องทั้งนี้ก็มีทั้งสวนแตงโมนะครับสวนพริกต่างๆนะครับเป็นแปลงใหญ่นะครับพี่น้องแล้วก็มีปาล์มน้ำมันนะครับแปลงใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ตื่นตาตื่นใจครับทางตำบลบ้านแขมนะครับที่เพิ่นเพาะปลูกอยู่ในขณะนี้เนาะครับหลายชนิดต่อหลายชนิดด้วยกันนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะครับมีอีหยังนะครับที่เป็นข่าวสารนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าเรื่องของค่าปุ๋ยเรื่องของราคาข้าวเรื่องของเงินไร่ละพันบ่าวศักดิ์ศรีก็สินำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็สมมาพาควรแล้วอีก สองสาม มื้อก่อนปีใหม่บ่าวศักดิ์ศรีสิไปเอาราคาปุ๋ยมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับเพื่อว่าลูกหลานมาอยากซื้อปุ๋ยไว้ให้พ่อให้แม่ใช้นะครับสิได้ฮู้ราคานะครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สมมาพาควรเนาะครับพี่น้องครับมื้อหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมเนาะครับเนาะสวัสดีครับ